โอ้ <laughs> ปาด
ดอกใหญ่วะ
นี่ นี่ นี่ครับ เสตาครับ อัปเดตครับ โชว์รอบที่แปดเลยครับ ครับสวัสดีครับกลับมาพอกันอีกแล้วครับ พาพี่น้องมาการเห็ดอีกคือเก่าครับมื้อนี้ เห็ดละโงกครับ ได้ก้อนสองดอกแรกครับ มามาลุ้นน้ำกันอีกคือเก่าเด้อครับ ได้ตุนแล้วครับ เห็นเรื่อยๆอยู่ครับ พอยางตัวละ อีกสองครับ ไข่ละโงกเหลืองครับ บ่มีโบเจียนี่ ให้กำลังใจกันครับ เดี๋ยวผมสิย่างหาซะก่อน ถ้าเห็นแล้วสิเอิ้นพี่น้องไปเบิ่งครับ หาอีกก่อน บ่แม่นแม่นบ่ ดอกหนึ่งครับ อยู่พี่ครับสี่ดอกครับ สี่ดอก อันนี้เก็บมาหมองละดอกสองดอกครับ ถ่ายเบิ่งน้ำบริถ่ายเบิ่งแหน่ก็มีครับ อันนี้เป็นเห็ดปวกครับเห็ดปวกมองเอา หมึกก้อนไหม กับมีพ่นเกนะนะครับนี่ ได้เพิ่มมาสี่ดอกเติมกันครับ พอได้อยู่ สีขาวครับ ยุดแจนี่มันสีเหลืองครับ หลีอุ้มใหม่ครับ ใส่เบิ่งกระตาตากล้องดู โอ้ตากล้องกับมันอยู่ครับ กระตาไฟกระตามันนี่เด้ ของไฟของมันครับ ใส่กระตาครับ อ่าฝาแฝดครับ ลูกสองครับนี่ ไข่เห็ดลูกซองครับ กับ ปลา โอ้งามบ่ครับ กับอีกสองไข่ครับอยู่นี่ ใส่กระตาก่อน บนมือละ ตื่นกันครับ ผมเป็นไข่ตัวละออกจากไข่แล้วครับ นี่งามดิ จะพอตะรุ่นนี้เนาะครับ โอ้
<laughs>
ปาด
ดอกไงวะ
ใส่เอาได้มาใส่นี่
เอาได้แต่ออกมาที่แรกพุ่นแหม่
โอ
มองละด้อกแหม่ เบิ่ง
เหลือง
อืม
เอาย้วนห่มบกบ่ให้หยัง
บ่
<laughs> ตาสะอ่อนเนี่ย อ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาพออย่าพ่นครับ
อืม
อีแม่จะไปโน่นไหนนี่
ไปหาไปทางนี้ล่ะ
บ่
อืม ไป
เดี๋ยวยางน้ำจะเข้า จะสิขึ้นโน่นผีไหม
โน่นใจ
โน่นหมอเข้าไปเมื่อวาน เดี๋ยวย่างจะเห็น
ไม่ได้หลายแท้
เดี๋ยวมองแล้วสามสี่ดอกว่าอย่างโน่นนี่
อ๋อพ่อแม่นตัวนี้
เฮ็ดยังเอา เฮ็ดยังอันนี้แม่
อันนี้เพิ่นเอิ่นเฮ็ดละโงกหินนี่
ใส่นี่ใส่
นี่
มาเบิ่งลักษณะดู จังสิบ่เอาบ่แม่
บ่เอาตีนมันตันๆนี่
นี่เด้อครับ
กินบ่ได้
อืม อ่าตากล้องเอาไปเบิ่งเนาะ
ทางสีบ่เบียดอกเพราะว่ามันบ่แดงขามัน
นี่ครับ นี่ครับ
ย่านมันเบีย
บ่เคยกินเนาะนี่เด้อครับคล้ายๆกัน
อืมบ่เคยกิน
นี่แม่มาเบิ่งอันนี้
เฮ็ดละโงกหินเพิ่นเอิ้นนั่น
นี่เด้ อันนี้สิบ่แม่นของกินนี่บ่นี่นี่เด้
ดมมันก็ฮู้จัก
อันนี้เห็ดละโงกขาวอยู่นี่
นี่กันนะ
ขาวอยู่ คิดว่าเด้ดมเบิ่ง
ขี้ไก่กือก็บ่กินเด้อเห็ดอันนั้น
เออให้อันนี้คือคือกินนี่เห็นบ่นี่
อืมอันนี้แม่นนี่เห็ดละโงกเฮานี่
คือเกิดอยู่ข้างกันแท้ที่เด้
อืม
พี่ไข่กันแม่
อืม ย่านผู้เพิ่นบ่ฮู้จักย่านเพิ่นเอาไปกิน
แต่กับคำบ่เคยกินกับบ่เสี่ยงเนาะ
มันจะบ่ต้องกิน ปาดออกมันสิเป็นอัน แดงจึ้งครึ่งแล้วดอกเห็ดเบีย เห็ดบ่เบียนี่บ่ มันขาว
พี่อันนี้ของแท้แม่
ไหนล่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ไหน
อันอู้เนี่ยอันนั้นก้อนนะอันนั้นก้อน เอ้า เกิดที่ต้องกันเลยทั้งเหลืองทั้งขาว พี่ของแท้ได้แม่พี่
ไหนล่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ดิ นี่ดิ เบิ่งครับ
เบิ่งของปลอมเนาะมาเบิ่งของแท้บ่บัดนี้ อืมของแท้ของแท้
พี่ พี่
จักดอก
พี่พี่ดอก เรียงแถวเลย
ออกไก่ของปลอมเนาะซุ่ม <laughs>
โอ้ก็ได้อยู่ตัวละ เอาอีแม่บ่ไปน้ำบ่ไปเสียเบิ่งเห็ดตะไคร้ว่าติ
อืม อืม
เอาสิว่าสัตว์สิขึ้นโน่นเทิงเลยเนาะ
อืม
ให้ยายพ้นไปอัน
ก้อนหินตะลอกตะแลกไปยากเว้ย
ยายพ้นสิไปเก็บเห็ดตะไคร้ครับ
อืม
นึกว่ามันสิไปป่าเดียวกันสนุก
อืมคนละปลา
คนละป่าไป จังไปหาเบิ่งกันสรุปผลงานครับ
อืมมีสองหน้าพุ่นละ
มื้อเช้ามื้อ มื้อเช้าเนาะ จักดอกเนาะ ดอกเดียวครับ ดอกเดียวแต่บักงามเลยครับ มาเติมกันครับ โอเค ไอ้ งามครับ มีอีกครับ มีอีกมีอีก ว้าว ว้าวงามเลย โอ้ อันนี้ตากล้องเห็นครับ ว้าว ของของไผของมันครับ อันนี้เฮ็ดตากล้องเห็นกระใส่กระตาตากล้องครับ หาอีกเข้า ของแท้ครับนี่เปิดปลาออกดู อยู่ในป่าไหมครับ ใส่ตาก่อน ตากล้องเปิดง่ายเลย เพิ่นถามว่าคือบ่มีตากล้องคือบ่เว้าแนวซั่นครับ อันนี้บ่มีบทให้ตากล้องครับ บ่ต้องเว้าครับ ตาอย่างเดียว อือ หมู่นี่จักดอก ว้าวขอซะ เติมกันครับพี่มาเบิ่งอันนี้วันนี้ เสร็จละ ตอนแรกเห็นดอกนี้ก้อนครับ ไป หาอีกครับแจ้งเลยมาข้างหลังโอ้ เลี้ยวไปอีกเทื่อนึงแจ้งเลย ไปสิพากันสิพาพี่น้องย่างหาครับสิพากันย่างหาสักก่อนเลยเห็นจังเสียพี่น้องเบิ่งครับ จังบ่เมื่อยครับเก็บเห็ดออนไลน์นำกันเด้อครับ ที่อยากโซ่ครับ <laughs> ไปหาอีกครับ
นั่งกินข้าวครับ
ตากล้องหิวข้าวแห้งแล้วสั่นครับได้ยังกินนะ
กินข้าว ในไข่ต้มครับ ตอนเช้า
ซุปปะละไข่
ถูก
เดี๋ยวย่างหาถ่าเด้อ
ครับผม
จะข้าว
มานั่งกินทาครับ
ตากล้องกินข้าวอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวนั่งกินหาครับ
ลืมปิดหมอแวดครับ เพื่อนเลย ดี จุ่มสามครับ เสตาครับ มาเบิ่งอันนี้ครับ หาแลกเปลี่ยนหมอหมอแบต ใส่หมวกนะครับ ผักเสาต้องใส่หมวกครับ มาเบิ่งครับวันนี้ โอ้เอาไข่ก็มี ไข่ครับ นับเด้อครับหมู่นี่ได้ยักดอกครับและคอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับ แม่มาครับ มาแก่พี่ครับ มาพี่มาพี่ อย่าว่าซาเด้อครับข้าเปิดใบไม้อยู่ครับ ย่านพี่น้องบ่เห็น มาพี่อีกครับ อุ้ยโอ้ เขียนในเจ้าของแถวนี้ ดอกสองดอกโอ้เห็นแล้วครับ โอ้ เห็นสองดอกนี่แล้วแม่โอ้เหยียบครับโอ้ขอโทษหลายๆเลย เอาคือเก่าครับ จะสร้างดอกเนาะ พี่ครับ อย่าเลยอย่าเหยียบอีกได้เลย มาย่างอ้อมไปทางนี้ครับ หาสดๆเลยวันนี้ อีกแล้วเหยียบเห็ดอีกแล้วครับโอ้ ตอนแรกผมเห็นสองดอกนี่ก่อนเลยครับเห็นสองดอกนี่ก่อนเลยแล้วก็ จังเห็นหมู <laughs> กะว่าสิปกไว้นะปกไว้แล้วจังว่าถ่ายคลิป ย่างเหยียบจ้อย มาเบิ่งแจนี่บ่มีบ่ เออ ใครมีใครใครหนึ่งครับ ได้จักดอกแล้วครับหมู่นี่คอมเมนต์มาบอกผมไม่ได้ครับบ่ได้นับบางอย่างนี่ คอมเมนต์มาบอกครับได้จักดอก โซตาโซในกระตาครับโอ้ยนี่ นี่ เหลืองเอออยู่ ดอกครับพี่ โอ้พอดีออกไข่เนาะมื้อนี้เนาะออกจากไข่ งามๆครับ มากระตาตากล้อง ของใหม่ของมันครับ โอ้บางอย่างนี่แม่ ความรู้สึกบางอย่างเหยียบเห็ดแล้ว แต่ว่าเป็นยังครับกะ หาใหม่ครับ หาใหม่บ่เทื่อเห็นอีกเนาะเทื่อเห็นหมู่สี่ครับ อยู่ให้กำลังใจน้ำกันจะจบคลิปคนเด้อครับ ให้กำลังใจกันครับอ่ะหาอีกครับ
ครับตากล้องช่องMADAMKOBครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
เห็นเองอยากเก็บเองครับ
เห็นเองครับ เห็นเองเลย
จักดอก
สามดอกครับนี่ นี่
ฝึกวิชาไปเรื่อยๆครับ
นี่ เรียนรู้ไปเรื่อยครับโอ้ยรุดด้วย
ได้หลายก็การเป็นตากล้องครับ
นี่
ได้เฮ็ดเมื่อแกงพร้อม
เลยเมื่อแกงผมย้ายยิ้มปุยๆแท้ครับอย่างว่านี่
ฝากไปเก็บไว้อยู่หัน
ไปครับ ครับผมไป
มามามาเดมือเข้ามาครับ เก็บเห็ดทางโทรศัพท์เด้อครับ อันนี้สีเหลือง เหลืองไข่ ไข่เหลืองครับ ต่างกันเด้ สังเกตนะครับ ที่ได้มาบางอย่างนี่อันนี้สีออกเป็น อันนี้สีออกเป็นเหลืองเหลืองสมๆอันนี้สีเป็นเหลืองไข่สีเหลืองครับ เบิ่งครับ นี่ นี่ นี่ครับ โอ้ เป็นละโงกขาวครับ ว้าวสองดอกผมมีมูบ่ครับนี่ ตอนนี้แหละครับ สองดอกครับ ตาครับ น้อยแต่งามเลยครับ <laughs> เอาเบิ่งอันนี้ไหม ลองว่ามีจักดอกครับ สี่ดอกครับขี่กันอยู่ครับ สี่ดอกครับ ก่อน โอ้ลืมปัดกินให้มันไป ไป เบิ่งหมดครับ โอ้อันนี้ <laughs> เอา ย่างไก่ซื้อได้รอบแรกไหม ย่างไก่ซื้อครับ มา ครับเพิ่นเริ่มย่างมาแล้วครับ เพิ่น เพิ่นก็ มาหาหลายคือกันครับเพิ่นพี่น้องก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่จั่งซี้นะครับก็ เพิ่นถามมาว่าอันผู้อื่นบ่มาหาบ่คือมีแต่ไทเฮือนเจ้าแท้ อันนี้คือคอนเทนต์ของผมสิส่วนมากสิถ่ายแต่ไทเฮือนเดียวกันลงสิไหมครับลงอัพอัพลงในคลิปจั่งซี้ไหมครับ เพราะว่า ในการเฮ็ดคลิปสิถ้ามีบุคคลอื่นในคลิปก็สิ เอ่อเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจั่งซี้ไหมครับของกฎของการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะเป็นคอนเทนต์ครับก็ นี่แหละเป็นหยังสาเหตุจังว่าจัง จังมีแต่อั่นไทเฮือนผมเก็บเห็ดแท้คือผมถ่ายแต่แต่ไทเฮือนเจ้าของลงอันในช่องครับ ไทอื่นเพิ่นก็มาหาคือกันครับบักหลายหนึ่งก็ ก็บ่ได้ไปถ่ายเพิ่นเนาะก็สิไปถ่ายเพิ่นมันก็จั่งใดอยู่ครับแล้วก็มันเป็นเรื่องสิทธิสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนพร้อมครับ ก็ นี่ล่ะ บ่เว้าหลายครับ <laughs> หาเห็ดเฮาบัดนี้ ข้างขอนอยู่บ่ นี่ครับ งามบ่ครับงามบ่ งามบ่ครับตรงนี้ เดี๋ยวหนึ่งครับ พี่ เซตาครับอัปเดตครับ โชว์รอบที่แปดเลยครับ ดี อวยเมื่อแหละครับ นี่ <laughs> แถมท้ายครับก่อนเมื่อครับ มา ว้าวลูกขาว เป็นไดครับ โยมกันตั้งแต่ออกมาตีใดตีตีสองกว่าๆครับ เกือบตีสามออกมานำกันแต่ตีสามเกือบเกือบเกือบสามโมงเช้าเลยครับตอนนี้ปะ กลับมาเบิ่งผลงานครับสรุปผลงานไปเบิ่งในกระตายยังพ้นครับ หอม <laughs> เอาไปโซ่เอาไปโซ่เอาไปโซ่ยังพ้น
อันนี้คือเฮ็ดพอดอกอันนี้
นี่พี่นี่สีเหลือง
นี่
ป๊าดนี่เนี่ย ป๊าดป๊าด อืม เห็ดละงูเห็ดเพิงเขา
เฮ็ดเพิ่งเขา
อืมเท่าที่คือหมู่บ้านคือว่าไป <laughs> อืมเต็มตาครับเอาไว้พี่
อืม บ่ได้ไปแล้ววันนี้
ร่วมกันครับ นี่โซ่น้ำแน่เอาพี่เอาพี่เอาปิดคลิปก่อนแม่มาปิดคลิปเฮามาพี่ <laughs> ให้พี่พ่อปิดคลิปเฮานี่เด้มาขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไปการเฮ็ดน้ำกันครับมาเด้อมาเด้อทางนั้น <laughs> ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้นะบ่ได้ไปน้ำครับอันนี้พาออกไปแต่เช้าเลยกับพ่อยังพ้นใช้ได้เฮ็ดตะไคร้อยู่บ่อีแม่ไปนะ
ก็ได้อยู่
โอ้ได้นี่จ่อยไป
อันนั้นเด้ เด้อยู่อย่างน้อยนี่
เอาบ่มาพี่มาปิดคลิปเฮาไปขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไปการเฮ็ดน้ำกันตั้งแต่ดึกๆเนาะ
มักว่าเราไปการเฮ็ดยามมื้อเช้า
เฮ้ยนะพี่นะพี่
<laughs>
จังพอกันไหมมื้อหน้าเนาะ
อืม
ก็สิพยายามไป
อืม
หาเรื่อยครับเพื่อ
เออหาเรื่อยๆหาแนวดีๆให้เบิ่งนะ
ครับมาเก็บเห็ดกับไปหาเห็ดนี่แหละให้พี่น้องได้เบิ่งครับไปจังพอกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ
อืม อืม อืม
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวลายดิ